มีครับไม่มี
เห็นว่าเมื่อกี้มีคนมาแสดงความยินดีด้วย
เออค่ะ
อ๋อก็แม่นุ้ยครับแม่นุ้ยพี่ตั้ม
เออไล่ไล่ให้ครบไล่ให้ครบ
อะไรครบอ่ะพี่แม่นุ้ย
แม่นุ้ยพี่ตั้มพี่โดมพี่หมวยน้องเบส
เออ เออ ใครอีก
เออ
แล้วก็พี่ออฟ
เอ
เออใครอีก
อ่า
อ
ใครอีก
น้องกัน
ใครอีก
อ่า
รอพูดที่สิงโตอยู่
เออ
ปะโถ
พี่สิงโตมา
เออ
พอใจแล้วเนาะ
เออ
ครับ ใช่ใช่เขาเขาคือเขาคุยไว้หลายเป็นอาทิตย์แล้วครับว่าเขาจะมาวันนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนมาก็คิดมากคิดเยอะมากว่า
เออ เอา
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวขอแบบแอบไม่อยากให้ใครเห็นไหมกลัวแบบเดี๋ยวไปจะไปแย่งซีนงานน้องเขาหรืออะไรเงี้ยความความพี่สิงห์อะไรเงี้ยครับ
เออเออ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าก็ก็ก็อยู่ด้วยตลอดใช่ครับใช่ใช่
เอ้ ย
บอกเขาไม่ต้องคิดมากใช่ครับ
เออเออ
<laughs> บอกเขา
เขาเขากลัวเรางอนหรือเปล่า
ใช่
เขาถึงต้องมาเออ
เพราะว่าที่เราไป
ไม่คือเขาผมว่าเขาเกรงใจงาน
อืม
คือพี่สิงห์เขาเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
แต่เขาก็ยอมมาเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเรา
ก็สำคัญประมาณหนึ่ง
<laughs>
ผมค่อนข้างสำคัญใช่ครับพอใจไหมฮะ
พอใจ
ครับ
เขามีอวยพรอวยพรให้เราไหม
อะไรนะครับ
อวยพรน่ารักน่ารัก
เขาบอกว่าเขาพูดไปแล้ว
มันอยู่ในการ์ดครับมันอยู่ในการ์ดมันอยู่ในการ์ด
ไว้ การ์ดการ์ดอ่านหรือยังคะ
เขาเขาเขียนการ์ดมาอ่าแล้วแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเขาเขียนว่าอะไร
แล้วแต่ว่ามีมีรูปลงแล้วนะการ์ดเมื่อกี้
ฮะ
รอเล่นรอเล่น
เนี่ย ผมผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้ ผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้
หรอจริงเหรอ
ใช่ใช่
แล้วแสดงว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่รู้กันได้สองคนเหรอ
แน่ใจเหรอ
เรื่องที่รู้กันได้สองคนมันมีเยอะมากแล้วครับ ใช่ครับ ขอโทษที่ขิงนะครับ
โอ้ ตายแล้ว ปลาขิงใส่หน้าเลย
อยากมีแฟนอะ อยากมีแฟนอะ
ปลาขิงใส่หน้าเลย
ตายเลย
ครับ
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก็จะมี
เออ
เดี๋ยววันที่สี่เรากลับมาที่นี่อีกครับก็ Final อี
ใช่
พี Series The X Morning ครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ครับเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นวันแรกที่น่ารักมากมากมากเข้าโรงภาพยนตร์พอดี
เออ โอ้ ยพอดีเลย
วันดี
ประจวบเหมาะมากใช่ใช่ใช่ครับ
พอดีไปหมด วันดีไปหมดเลย
ขาขึ้นสุดๆเราวางแผนอนาคตวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้าง
อะไรนะ
อ่า
เพราะขาขึ้นไง
วางแผน
เดี๋ยวเหี้ย
ก็ก็ตอนตอนนี้ผมยังเป็นมนุษย์ say yes อยู่ครับก็มีอะไรมีอะไรทำเราก็ทำเต็มที่ครับใช่ครับ
เออ โอเคสกู๊ป
มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆผมว่าผมมีโอกาสได้ลองทำหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเพลงหรือว่าอ่าเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทำที่มีอยู่นี้ให้ดีเถอะครับใช่ให้ดีให้ดีก่อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
มีความใฝ่ฝันอยากจะแบบ go inter อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะณตอนนี้
ก็ยังมีได้ไปพบเจอกับแฟนๆที่ต่างประเทศอยู่เรื่อยๆครับก็เดี๋ยวมีปลายเดือนกรกฎาคมก็จะได้ไปญี่ปุ่นครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนกันยาเรามีไป แอล เอ ได้ได้ไปฝั่งอเมริกาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ใน เตรียม
มีอีก
ก็เดี๋ยว
มีอีกหลายประเทศไหมคะ
มีอีกหลายประเทศเลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีสิงคโปร์เพิ่งจะประกาศขายบัตรไปพีเบก้า
ใช่
อ่า
ครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปเบอร์ลินด้วย
เออเห็นว่ามีอีกมีอีกลองลองบอกไป
ใช่ มีอีกเหรอครับตอนนี้เอาจริงจำไม่ได้แล้วครับอ๋อมี มีไทเปคริสสิงด้วยครับผม
ไทเปเออ
ก็ก็อาจจะมีแบบไปเป็นคู่กันหรือว่าไปกับพี่ๆพีเบก้าด้วยครับใช่ครับ
เออ
จะได้เห็น โชว์ตีกงตีกลองอีกไหมคะ
อืมอาจจะครับอาจจะได้เห็น
อุ๊ยแฟนๆที่อเมริกาบอกว่าอยากดูอะไรที่แบบมากกว่าตีกลองแฟนๆอเมริกาบอก
เออเออนี่เขาคอมเมนต์มาแล้วเขาคอมเมนต์มาแล้ว
เหรอฮะ
เออแฟนที่อเมริกาคอมเมนต์มาแล้วอเมริกา
เวลานี้เดี๋ยวนะเวลานี้เขายังไม่นอนเหรอฮะ time zone มันน่าจะไม่ได้นะครับครับแหม
เออ
แล้ว
อะไรนะครับ
ฮะ
ไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอกอยาก
เอออาจจะอยากเห็นภายใน
อยากเห็นภายใน
วันนี้เสื้อมิดชิดไงลูก
อ๋
เออ
มันยากเลยเนาะ
อ ไม่ได้ครับ พอดีว่าเดี๋ยวคนที่อยู่ข้างบนตรงนั้นเขาจะไม่พอใจหรือเปล่า
เขาเขาห้ามไว้เหรอ
อะไรนะฮะ
เขาห้ามไว้เหรอ
เขาห่วง
เวลาเขาห้ามเขาจะห้ามด้วยสายตา
โอ้สายตายังไงที่เขาห้ามเรา
เขาทำยังไงนะคะ
อุ้ยสายตาแบบนั้นมันลอกเลียนกันไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อต้องเก็บไว้ใช้สองคนเหรออุ้ยขิง
ครับผม
ขิงอีกแล้ว
เลย
ขอโทษที่ขิงด้วยครับ
เราจะพูดวันนี้โดยที่ไม่ไม่รอเขามายืนอยู่ข้างๆเลยเหรอ
พูดไปก่อน
เออ
พูดไปก่อน พูดไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวยี่สิบสี่มาสัม
เดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลัง
เออ
เดี๋ยวยี่สิบสี่อีกรอบหนึ่ง
เออ
ยี่สิบสี่เจอไหมล่ะ
เออ
ยี่สิบสี่มาหาปะล่ะ
ได้ยินไหมยี่สิบสี่อ่ะพฤหัสนี้เอง
ไม่มาตามออกสื่อเลยนะ
<laughs>
โอเคค่ะ
บายค่ะ
ไป เลย
ขอบคุณค่ะคีด
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเฉย
ขอบคุณครับ